ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาทำอะไรครับน้องพลอย
มาเก็บมะนาว
ครับวันนี้เราก็จะมาเก็บมะนาวกับน้องพลอยนะครับวันนี้นะครับ มะนาวก็ค่อนข้างจะดกมากๆนะครับ
นี่
แล้วลูกใหญ่ด้วยนะครับ นะครับ ลูกมะนาวนะครับ นี่นะครับลูกมะนาวนะครับ นี่ก็เป็นสวนอีกนะครับสวนเกษตรเหมือนกันครับติดแต่บ้านนะครับตอนนี้ก็เป็นของปู่นะครับ ก็จะปลูกของไว้กินเหมือนกันนะครับ มะนาวนะครับดกมากๆนะครับต้นนี้นะครับ แล้วก็ใหญ่มากๆเช่นกันนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ
ค่ะ ลูกใหญ่ๆอยู่ข้างหลังพร
นี่ครับน้องพลอยก็เก็บไปนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ใต้ต้นมะนาวนะครับ
โอ้นี่นี่นี่
ก็
นี่
ดูนะครับ ลูกมะนาวมันจะลูกใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับอย่างกับลูกส้มเลยนะครับ พี่พลอยก็กำลังเก็บนะครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสำหรับวันนี้เราก็ขอจบคลิปการเก็บมะนาวไว้แค่นี้นะครับ นี่เราก็เก็บได้เยอะมากแล้วนะครับ ฝากคลิปไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ